รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า
เอาให้แน่
18 ปี
เอาให้แน่
ควรได้รับคำแนะนำ
Dua. เขาเลิกทางขาวเลย มา แล้ว
Dia sampai ya ni. Licin sampai ya.
เครื่องมาไกลสมองกระแทก
Rokok habis nak ni meh.
พัดคิดยังไงพัดคิดยังไงบ้างกับ
Terus okok.
องค์
Dah lupa.
เอา
Apa lagi yo?
บอกทางนู้น เขาถ่ายอยู่
Mana akhirat?
คิดยังไงบ้างครับคุณพัด กับ
Kumpat.
เรื่องที่สร้างพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในปัตตานีแล้วก็ขึ้นมาสร้างวันนี้
มันก็เป็นสิ่งที่สวยงาม
หันด้านมองทางนู้นครับ แล้วก็
มันจริงๆแล้วมันเกิดจากความศรัทธานะความศรัทธาจากที่ว่าผู้คนเริ่มใสและศรัทธาสร้างขึ้นมาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจมันก็
ครับ
อะไรบ้าง มันเป็นความเชื่อของเขา
ครับแรงบันดาลใจที่จะสร้างแบบตัวใหญ่เบ้อเร่อเทอแบบนี้ มันมีแรงบันดาลอะไร บันดาลใจอะไร
แรงบันดาลใจอะไร
คือมันใหญ่มากครับ
ผมว่าพี่ถามผิดคนเลยนะ ผมไม่ได้เป็นคนสร้างพี่
ไม่เธอบอกว่านับถือสี่ศาสนาเบิกทั้งคริสต์ทั้งไทยทั้งอิสลามและอะไรอีกที่เธอนับถือ
นะ
Hindu
ฮินดู
พราม
เออ
เอาเป็นว่าผมไม่
เอา มองกล้องครับ
เอาเป็นว่าผมไม่ใช่ อย่างที่พวกคุณคิดกันแล้วกัน
Cik
ที่อะไรตรงไหน
อย่ามายัดเยียดศาสนาอื่นให้กู กูมีพระเจ้าองค์เดียวเว้ย
อัลลอฮ์ใช่ไหม จับมือหน่อยอ่ะ
Assalamualaikum.
วะอะลัยกุมุสสลามตอบไม่ได้
Lagi, kau lagi.
เรื่องอะไรความรัก
Itu yang payah nak uji. Sikit mopo.
แล้วแต่ อ๋อ
แค่ว่ากันเดินจากตารางขึ้นถึงนี่คือความรักสุดยอดเลยแหละ
อ๋อ
Godoh lah tak. Bagi jilat lagi. Ha. Tanya ke jilat lagi.
Kalau betul kena jilat lagi.
Kamu tak pecah bila?
Kamu tak pecah nak dulu.
Situ hak kira lah wah. Anjing tu.